วันนี้นะครับโรงเรียนบ้านหมากเขียบได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษ นะครับ ได้นำเครื่องร่อนมาใส่ปุ๋ย ให้กับ ข้าว ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโรงเรียนบ้านหมากเขียบก็คือการทำนาอินทรีย์ นะครับ การทำนาปลอดสารพิษ ต้องขอขอบคุณศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษนะครับ ที่ได้ให้เจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาวันนี้ครับได้ใส่ปุ๋ยโดยใช้เครื่องร่อน นะครับ เป็นวิวัฒนาการ นวัตกรรมใหม่ ของเครื่องจักรกล ในเรื่องของการบำรุงรักษาดูแล ข้าว ซึ่งผลผลิต ที่ได้นะครับ จากการดำนา โดยการลงทุนของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ว่าจะเป็นแรงงานนะครับ เมล็ดพันธุ์ ตลอดทั้งเครื่องจักรกลแรงต่างศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนั้นเป็นผู้ ดูแลเป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้ครับ เอานำมา เข้าโครงการอาหารกลางวันนะครับ ให้เด็กได้กิน ได้อิ่ม นะครับ เด็กกินอิ่มเรายิ้มได้ครับต้องขอขอบคุณ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับโดยท่านผู้อำนวยการและก็เจ้าหน้าที่จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับที่ให้การอนุเคราะห์ ด้วยดีเสมอมาในการ จัด ทำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับต้องขอบคุณมาโอกาสนี้ครับโรงเรียนบ้านหมากเขียบโดยคณะครูแล้วก็บุคลากรคณะลูกหลานนักเรียนของพวกเรา ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ